ดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อสมโณ ศรีมาครับ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อชื่อโอครับ
ปัจจุบันคุณโอเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สี่ ครับ
เอ็น สี่ นะคะ ค่ะ คุณโอปัจจุบันเป็นนักศึกษาหรือว่าทำงานอยู่คะ
ทำงานอยู่ครับ
ค่ะ
ก็เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่บริษัท
มี
เอส ดี
ค่ะ เอ่อ คุณโอได้เรียนกับอาจารย์แบงค์รู้สึก เอ่อ ประทับใจอะไรบ้างคะ
อ๋อก็ก็สอนอาจารย์สอนดีมากครับเพราะว่าเขาก็ค่อยๆสอนให้เรารู้ตั้งแต่ต้นแล้วทำให้เราสามารถติดต่อเอ้ยปะติดปะต่อภาษาญี่ปุ่นให้มันง่ายขึ้นนะ <laughs> เอาอีกใช่ไหมแล้วก็อาจารย์เขาก็ก็มีมีวัฒนธรรมญี่ปุ่นมามามาบอกด้วยว่าที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงทำให้เราสนใจมากขึ้น
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศก็คนเยอะดี แล้วก็อาจารย์ก็จะอาจารย์จะพูดพูดเร็วด้วยครับแต่แต่ทำแต่สิ่งที่เขาพูดเร็วเนี่ยคือสำคัญทุกทุกตอนที่เขาพูดเลยเราก็ต้องต้องจดให้ได้แล้วก็เอาไปท่องจำมันจะใช้ได้ในชีวิตจริง
คุณโออยากขอบ เอ่อ ฝากบอกไปถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์แบงค์แต่อาจารย์แบงค์เป็นเป็นคนที่เด็กมากเลยแต่แต่เก่งมากก็เลยผมก็เลยรู้สึกประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่เห็นแล้วแล้วก็เขาก็เขามีลีลาการสอนที่รวดเร็วอะครับกระชับแล้วก็แน่นนะแน่นแน่นในเนื้อหามากทำให้เราแบบผมเอาไปใช้ที่บริษัทด้วยก็ทำให้เราสามารถใช้ใช้ข้อใช้สิ่งที่เราเรียนเนี่ยใช้จริงได้ซึ่งก็ขอบคุณมากอาจารย์ก็จะต่อไปเรื่อยๆครับ เอ็น สี่ เอ็น สาม จน เอ็น หนึ่ง อ่ะอยู่กับอาจารย์นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณโอค่ะ
ครับผม